ไปบวกเลยพี่บวกเลยผมวิ่งมา
เดี๋ยวกดล่าค่าหัวดิเจอตี้เราวะ ใครวะค่าใครวะ
อุ้ยใช่ใช่
เฮ้ยอิสลาตันเว้ย
มันอยู่นะมันบอกรถนะ
ไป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 อิสลาตันทีวี ยิงรถไอโอหน่อยค่ะยิงรถไอโอหน่อยออกมาแล้วหนึ่งออกมาแล้วหนึ่งออกมาแล้วหนึ่ง ใครตายอ่ะ
โอ้ถ้าเขาตีแพ้เตียงบนมา
เขายังอยู่นะ
โอเค
ผมไม่มีเกาะอะไรเลย
ทำ
พี่ดิก
ไมตี้บอลมันได้ที่ดีจังตลอดจังวะ
จุดก็ดีแหมโมก็ได้ เฮ้ยเขาจะลงมาแล้วพี่
ใครไม่อยู่โดนเกาะไป20ตัวดำๆ ยิงใครอ่ะชิบหายแล้ว
อุ้ยโอ้โหโดนลุมโดนลุม
โอ้
ใครอ่ะ
เดี๋ยวพี่ตายคนเดียวแล้วนะ
อ้าว ไม่เอา ไอ้พวกเลวอย่าเข้ามาออกไปออกไป
เก็บไม่ดูเล่น
ไปตายวงไปตายวงไปตายวงหนีแล้ว
ยอจำนวนดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
ยอมจำนน
หนีแล้วไม่เอาอยู่ไม่ได้แล้ว เฮ้ยมันมาแล้ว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 ไม่เอา
โอ้ตาเกมไม่ดูเล่น
ไม่เอา หนีไป โคตรเกลียดเอ้ยโดนแน่โดนแน่เป็นตี้หรอนี่
ต้องนั่งนิ่งเลยดี
คนไหนบอลวะ คนไหนบอลวะเอาละหนึ่งไปละหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้เปล่าเนี่ย
เฮ้ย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 หมดหมดหมดเก็บหมดตี้เก็บหมดตี้เก็บหมดตี้
เก็บตี้ไม่จริงนะ ไม่จริง
ไม้ของนี่
โอ้ อะไรวะเนี่ย
มีคนยอมอ่ะ
What the heck
โดนแน่ๆเลยกูเขาหาทีมมิ่งเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งมีคนตั้งไปด่าทำไมทำตัวแบบเนี้ยครับเป็นสตรีมเมอร์
อะไรวะเนี่ย
report พี่สายเลยครับพอเขาเตรียมมา
อย่า เดี๋ยวไอดีบินดิกไม่มีเล่นแล้วนะคะต้องมายืมโบ๊ทแทนแล้วนะ ไปกับเราบี้เองค่ะ โหเนี่ยสุดท้ายก็ตี้เด็กกระโปงกระจอกล้มทรายไม่ได้เนี่ยมาตั้ง4คนทรายอยู่คนเดียวแล้วนะคิดดูแล้วกัน พี่ทรายเก่งจังครับมันแน่นอนอยู่แล้วค่ะคราวหลังจะดักก็ขอให้แบบเล่นกันให้ดีกว่านี้หน่อยนะคะไปฝึกมาใหม่นะ รู้เปล่า